โอเคเดี๋ยวนะได้ยินเสียงไหมฮัลโหล test test เฮ้ย ทำไมเสียง test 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 อ่ะโอเคได้ยินชัดเจน นะครับ โอเคเรียบร้อยพร้อมแล้วก็นะฮะ อืมตอนนี้ สูงกว่าหรอ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเซตกันใหม่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday กับพี่ BEER CFC นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ ทุ่ม ยี่สิบสี่ นาทีวันนี้พี่เบียร์มาเร็วนิดนึงเนื่องจากติดภารกิจแล้วเดี๋ยวติดภารกิจยาวนะครับทั้งเสาร์อาทิตย์เลยก็เลยจะไม่ได้มาไลฟ์พูดคุยกันแต่เราจะเจอกันนะครับในวันจันทร์หน้าเลยนะครับก็ ทักทายนะทาง Facebook น้องเตชิตสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะที่ติดตามพี่เบียร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันทุกวันเลยพี่เบียร์ดีใจนะครับที่มีคนคอมเมนต์พูดคุยด้วย แล้วก็ทาง YouTube นะครับก็สามารถรับชมได้นะครับวันนี้พี่เบียร์น่าจะมาไวไปไวหน่อยนะฮะก่อนที่เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์เราวันนี้เรามาสรุปข่าวกันก่อนละกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะ แล้วก็ก็อยากจะมา แชร์อ่า คอมเมนต์แฟนบอลเชลซีนะฮะของเราด้วยใน คอมเมนต์จากเพจของเรานะครับ เดี๋ยวพี่เบียร์อ่ะแล้วก็มีน้องจักรพันธ์นะส่ง ทายผลยูโรมาสนุกสนุก เราไปดูที่รวมข่าวโดย Chelsea เอฟ ซี ก่อนเลยดีกว่านะครับโดยต้องบอกว่าเป็นข่าวจากแหล่งข่าวภายนอกไม่เกี่ยวกับสโมสรไม่ official นะครับแต่ก็รวบรวมข่าวที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันนะครับเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยเชลซีเล็งวารานนะครับเสริมเกมรับอ่าเชลซีรับข่าวดีจากการพยายามตามล่าลายเซ็นของราฟาเอลวารานของเรอัลมาดริดนะครับจากการเปิดเผยโดย The Athletic นะครับมีความเป็นไปได้สูงที่เกมรับแดนน้ำหอมจะอำลาเมืองหลวงประเทศสเปนในซัมเมอร์นี้นะครับโดยต้นสังกัดต้องการเงินสดจากการขายแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีสัญญาของวารานเนี่ยจะหมดลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็เป็นที่เชื่อกันว่าการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นปลายทางถัดไปของเขาก็ได้นะฮะ ฤดูร้อนนี้ The Blues นะครับสนใจที่จะเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับโดยนักเตะผู้ที่เคยคว้าแชมป์โลกคือหนึ่งในแคนดิเดตระดับท็อปนะครับที่จะถูกนำตัวมายังสแตมฟอร์ดบริดจ์รายงานเผยต่อนะครับว่าเรอัลมาดริดตั้งราคานักเตะไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งนอกจากเชลซีแล้วก็ยังมีอีกสองสโมสรแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่ต้องการลายเซ็นของวารานนะครับวารานเนี่ยคว้าแชมป์ สิบเก้า รายการเลยนะฮะตั้งแต่ย้ายไปเล่นที่สเปนโดย สี่ จากในนั้นเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มีอีก สี่ ถ้วยได้แก่ลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคน สนใจจริงๆก็มีข่าววารานมาเดือนสองเดือนแล้วนะครับใครสนใจอะไรยังไงกันบ้างคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ โพสต์ไว้ทั้งในเพจชมรมเชลซีประเทศไทยของเราแล้วก็ทั้งในคลิปไลฟ์ของพี่เบียร์นะครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube เนี่ยพี่เบียร์ก็จะเอามาตอบมาพูดคุยมาหยิบยกมาเป็นหัวข้อสนทนาในครั้งถัดไปได้นะครับ ส่วนทางด้านของเฟอร์ดินานด์ก็ได้ออกมายกย่องเอ็นโกโลกองเต้ว่าเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ ในการให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี นะครับอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยกย่องอิทธิพลของมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสจากผลงานในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับเฟอร์ดินานด์เขากล่าวว่า ผมก็ต้องพูดถึงขนาดที่ว่าเขาเป็นนักเตะที่ทรงคุณค่าที่สุดในทัวร์นาเมนต์หากไม่ใช่แค่ฟุตบอลยุโรปนะฮะผมคิดว่าส่วนสำคัญในเกมของเขาก็คือเขาสร้างความประหลาดใจให้คุณนะฮะผมรู้ว่าพวกเราทุกคนรู้จักเขาแต่มันมีบางองค์ประกอบในเกมของเขาที่จู่ๆเขาก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาเร็วมากเขาคาดการณ์สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีเขาคือผู้เล่นทรงคุณค่าที่สุดนะฮะอ่า เฟอร์ดินานด์อาจจะไม่ได้ acting อะไรแบบนี้พี่เบก็พยายามจะเปลี่ยน อิริยาบถจากการมาอ่านข่าวให้ฟังถ้าเป็นบทสัมภาษณ์ก็จะพยายามนะแสดงเป็น ผู้ให้สัมภาษณ์ละกันนะครับอีกคนหนึ่งแกรมซูเนสนะครับตำนานทีมลิเวอร์พูลเขาบอกว่าอยากเห็นบิลลี่กิลมอร์เนี่ยเดินตามรอยเท้านักเตะอย่างฟิลโฟเดนและลงสนามให้กับโทมัสทูเคิลมากขึ้นนะครับ จากงานเขียนของเขากับ Sky Sports นะครับอดีตนักเตะชาวสกอตชื่นชมดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากผลงานของเขาในเกมที่พบกับทีมชาติอังกฤษนะฮะ ถ้าเป็นผมผมก็คงจะเก็บเขาไว้กับเชลซีสิ่งที่ทำให้ผมเก่งขึ้นตอนที่ผมอายุ ยี่สิบสาม คือการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล และได้ร่วมเล่นกับสุดยอดนักเตะในการฝึกซ้อมทุกๆวัน เชลซีนี่เปลี่ยนไปด้วยยอดนักเตะสิ่งดังกล่าวจะช่วยพัฒนาเขามากกว่าการลงเล่นให้ทีมเล็กนะซึ่งมันเปรียบเหมือนสงครามในทุกๆสัปดาห์ เขาพร้อมที่จะรับบอลในพื้นที่แคบๆมีหลายอย่างให้ชื่นชมเลยผมกังวลเกี่ยวกับจังหวะของเกมนะแล้วก็คิดว่าเขาจะทำพลาดแต่เขาก็ไม่เป็นแบบนั้นน่ะเขาแสดงให้เห็นถึง character ที่แท้จริงและก็ต้องการเป็นคนคุมทุกอย่างในสนามเลย การซูเนตก็อวยกันซับแหมลอยกันขนาดนี้สำหรับบิลลี่กิลมอร์นะครับเวอร์ไปไหมเขาน่าจะ acting ประมาณนี้นะครับโอเค อ่ะข่าวที่ฮือฮากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั่นก็คือเรื่องของการประกาศยกเลิกกฎ away goal หรือกฎประตูทีมเยือนของยูฟ่านะครับในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการนับกฎ away goal นะครับว่าใครที่ยิงประตูนอกบ้านได้มากกว่าแต่ปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปเขาจะไม่นับแปลว่าก็จะดูแค่สกอร์รวมอย่างเดียวนะครับสมมติว่าเราไปชนะเรอัลมาดริดมาสองประตูต่อหนึ่งแต่มาดริดกลับมาชนะเราที่บ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นก็หมายความว่าสกอร์เสมอกัน สองสอง นะครับถ้าเป็นแบบเดิมเราก็จะเข้ารอบแต่ตอนนี้ก็คือว่า เสมอกัน สองสอง ต้องต่อเวลาพิเศษครึ่งละ สิบห้า นาทีออกไปนะครับอีกสองครึ่งแล้วก็ยังเสมอกันอีกก็จะมีการดวลจุดโทษนั่นเองนะครับไปดูความคิดเห็นของแฟนบอลเชลซีกันหน่อยว่าน้องๆในเพจชมรมเชลซีประเทศไทยของเราคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้นะฮะอ่า เริ่มจากคุณจิรายุนะครับเขาบอกว่าแล้วจะเตะสองนัดเพื่อ <laughs> นะฮะมันก็มีบ้านใครบ้านมันความคิดเห็นนะหลายๆคนก็อาจจะเห็นตรงกันเห็นต่างกันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเขาบอกว่าหลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นนะว่าแฟนบอลที่ ฝั่งเจ้าบ้านนะก็มีโอกาสที่จะกดดันนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ผลการแข่งขันในสนามมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับบางคนก็มองในข้อดีว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีการต่อเวลานะครับคนที่คุ้มก็คือแฟนบอลที่ได้ดูยืดต่อออกไปอีกนะครับแต่ว่าบางคนก็ยังมองว่าถ้าจะต้องต่อเวลาหรือต้องดวลจุดโทษเนี่ยมันก็เป็นการต่อเวลาในเกมที่สองซึ่งก็เป็นบ้านของเจ้าบ้านอีกทีมหนึ่งนะครับอีกทีมหนึ่งก็เสียเปรียบอยู่ดีนะไม่รู้จะทำทำไมอะไรประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าอย่างคุณบุญทรงนะครับก็บอกว่าผลประโยชน์ด้านการตลาดค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดค่าบัตรผ่านประตูอ่าประมาณนี้นะครับคุณเศรษฐศักดิ์ก็บอกว่าเป็นเรื่องเงินนะครับ คุณกัปนาถบอกว่าวัดกันไปนะครับคุณ ทัพประสานทัพประสานนะครับบอกว่าทำไมถึงเอารูปทีมที่ไม่ได้ไปยูฟ่ามาอ่าอันนี้ก็เป็นรูปของท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งต้องบอกว่า เขาได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหม่ล่าสุดของยูฟ่าซึ่งเป็นถ้วยลำดับที่สามนะครับฟีฟ่าอ่ายูฟ่าเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะถ้าพี่เบียร์จำชื่อไม่ผิดนะครับตอนนี้ก็จะมีถ้วยใหญ่ถ้วยกลางถ้วยเล็กที่พี่เบียร์เคยเขียนไว้ในบทความแล้วนะครับหรือว่าในคลิปส่องมุมสิงห์สามารถไปดูได้ว่าโควต้านะครับแต่ละทีมที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นในแต่ละถ้วยเป็นอย่างไรกันบ้างพี่เบียร์เรียกง่ายๆนะครับว่าเป็นถ้วยใหญ่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับยูโรปาลีกเดิมที่เป็นถ้วยเล็กมีแค่สองถ้วยถ้วยใหญ่กับถ้วยเล็กตอนนี้ก็ขยับมาเป็นถ้วยกลางนะครับยูโรปาลีกเพราะว่ามีถ้วยน้องใหม่ถ้วยเล็กสุดเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้ไปประเดิมสนามในฤดูกาลหน้าแต่ก็อย่างว่ามันยังห่างไกลกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกต้องสองระดับแน่นะฮะต้องต้องบอกว่า เฉพาะทีม top top ทีมสุดยอดจริงนานๆที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ คุณชัดชายบอกว่าเหมือนขาดสีสันไปเลยน้องนเรศบอกว่าอุดกันขี้แตกโดนจุดโทษพอทีมรองบอกอ่าคุณชัชพรบอกว่า เดี๋ยวถ้าต้องมาแก้กันอีกรอบเพราะมีแต่ทีมอุดเวลาไปเยือนจะฮาให้ <laughs> ก็ก็น่าจะดูก่อนนะครับว่ามันจะมีผลต่อการเล่นแบบนั้นไหมนะมันอาจจะทำให้เสียอรรถรสจริงหรือเปล่านะครับก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะฮะคุณธนวัฒน์บอกว่าก็ดีนะ ปกติเจ้าบ้านเนี่ยนัดสองจะเสียเปรียบตอนต่อเวลาสามสิบนาทีเพราะมันนับเป็น away goal ด้วยอ่า ก็ยกเลิกแค่ช่วงต่อเวลาจะดีกว่านะครับความเห็นส่วนตัวของคุณซีวิลนะครับ คุณ ตังกิจเกียรติกุลนะครับบอกว่าจะได้เจอเกมเสมอมากขึ้นโดยเฉพาะนัดแรกอ่าถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลานัดแรกนะครับทีมที่บุกไปเยือนก็ต้องพยายามที่จะเก็บ away goal ให้ได้แต่ตอนนี้ก็อาจจะเล่นกันแบบชิลๆโอเคสกอร์มันรวมกันสองนัดนี่ก็เหมือนกับว่าไปเล่นบ้านนี้มันก็แค่ครึ่งเดียวนะครับมีโอกาสมาแก้ตัวอีกครึ่งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องกังวลหรือสนใจเรื่อง away goal อีกแล้วนะครับก็อาจจะเสียอรรถรสไปได้ตรงนี้เดี๋ยวพี่เบย์จะมาสรุปนะว่าในความคิดเห็นส่วนตัวพี่เบย์คิดยังไงนะครับ คุณอุดดี้บอกว่าฮะน่าจะตกใจเป็นอาการตกใจนะครับ แล้วก็คุณวิทยาบอกว่าทีมที่ได้เล่นในบ้านในเกมที่สองได้เปรียบอ่า คุณสปอร์ต เจ พี Shirt บอกว่าเสื้อบอลเฮ้ยอันนี้ เชลซีชายหญิงตัวละสี่ร้อยน่าจะเป็นเสื้อปลอมเสื้อก๊อปนะครับไม่อนุญาตให้มาขายนะครับถ้าเป็นเสื้อละเมิดลิขสิทธิ์นะแต่ถ้าใครจะซื้อใส่ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะครับน้องแบงค์กิติกูลบอกว่าเกี่ยวอะไรกับลูคัสไหมอ่าเนี่ยเป็นลูคัสโมลาใช่ไหม ก็นะเขาก็ได้ไปในถ้วยใหม่นะครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับคุณนพรัตน์บอกว่าผมไม่ work ผมว่าไม่ work นะมีโอกาสตัดสินด้วยการยิงจุดโทษเยอะเกินไปอ่า คุณปินกูนะครับส่วนตัวมองว่าดีจะได้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะเวลาที่บ้านใครก่อนหลังอ่าก็เป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งคุณสมภพบอกว่าควรจะเป็นการเล่นเก้าสิบนาทีทั้งทีมเหย้าแล้วก็ทีมเยือนแต่หากเสมอกันมันจะกลายเป็นทีมเหย้านัดสองได้เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในบ้านตัวเองทีมเยือนก็ต้องเสียเปรียบน่าจะยิงจุดโทษไปเลยดีกว่านะครับอ่านี่ก็น่าสนใจนะฮะแล้วก็คุณอธิวัฒน์บอกว่าเชลซีเป็นทีมสุดท้ายที่ได้แชมป์ก่อนยกเลิกอเวโกนะครับในปีต่อมาเพราะนั้นมันฟังดูเท่นิดๆไหมพี่จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เท่นิดๆแต่มันเท่มากเท่มากเลยนะครับก็สำหรับ เชลซีนี่เป็นทีมที่เท่ๆคูลๆจริงๆนะครับที่นะได้แชมป์ก่อนที่จะยกเลิกกฎอเวโกอ่ะมาที่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เบียร์กันบ้างนะพี่เบียร์คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้นะครับถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ยพี่เบียร์คิดว่า ในเรื่องของรายละเอียดพี่เบียร์ไม่ซีเรียสเรื่อง สปอนเซอร์การที่แข่งเยอะขึ้นนะครับการที่เขาอาจจะได้เงินการค่าถ่ายลิขสิทธิ์อะไร แพงขึ้นอันนี้เข้าใจในเรื่องของการ ทำธุรกิจในวงการฟุตบอลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่า รูปแบบของการแข่งขันเนี่ยมันจะทำให้มีการเสมอกันมากขึ้นหรือเปล่าแล้วก็จะมีการยิงจุดโทษมากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าพี่เบียร์ ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่า มันเสีย feeling มันเสียอรรถรสในการที่จะได้ประตูในการไปเยือนนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอันนี้รู้สึกว่า fail เล็กๆนะครับถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวชอบไม่ชอบก็ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ในในระบบนี้นะครับไม่ค่อยอยากจะดู การต่อเวลาแล้วก็การดวลจุดโทษในรอบในรอบแบบ ก่อนรอบชิงชนะเลิศนะเพราะชิงชนะเลิศเนี่ยเราเล่นสนามกลางอยู่แล้วแต่รอบก่อนนั้นมีการเย่าเยือนอ่ะมันมีมันมีอรรถรสในการที่จะลุ้นว่าเราจะทำประตูที่บ้านของฝั่งตรงข้าม ได้มากกว่าหรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปกำชัยชนะมาได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ฟินมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ายกเลิกไปนะครับไม่มีการนับแล้วเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับนั่นแหละอย่างที่พี่เบบอกมันก็เล่นที่บ้านเขาครึ่งหนึ่งมาเล่นที่บ้านเราครึ่งหนึ่งไม่ต้องซีเรียสมากว่าฝั่งนู้นเขาจะเสียประตูไหมเสียประตูไหมแต่ว่าคิดอีกอย่างหนึ่งฝั่งเราเนี่ยเวลามาเล่นนัดที่สองถ้าเกิดว่า เราเป็นเจ้าบ้านบางทีมันก็อันตรายในการที่จะโดนเขาบุกมายิงเอาคืนหรือเปล่านั่นนะฮะก็ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัว มันขาดเสน่ห์ตรงความเป็นอเวโกไปนะครับพี่เบียร์ชอบแบบอเวโกมากกว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ อ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาในเพจให้ฟังแล้วด้วยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอไปส่องเพจ Hangout เมาเชลซีแป๊บหนึ่งว่า มีดีลอะไรอัปเดตที่น่าสนใจหรือเปล่าอ่า อืม จากเพจ Hangout เนี่ยก็มีในเรื่องของกรีลิชที่เชลซีก็อยากได้พี่เบียร์ก็อยากได้เราไปอัปเดตข่าวกรีลิชอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะปิดดีลแจ็คกรีลิชนะครับกัปตันทีมแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพหลังจากจบยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับคาดว่าหลังจบยูโรเนี่ยคงจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ทางด้านแอสตันวิลล่าเองก็ต้องหาตัวแทนกรีลิชส่วนทางด้านแมนซิตี้เนี่ยก็กล้าให้ข้อเสนอที่บ้าคลั่งด้วยนะครับอันนี้รายงานโดย The Athletic แล้วก็อย่าลืมว่ายังมีดีลที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย แมนซิตี้ก็พร้อมที่จะจ่ายร้อยล้านปอนด์ให้กให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนเช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่า บ้าคลั่งมากๆถ้านักเตะก็คิดนิดนึงนะครับสำหรับ ที่จะย้ายทีมอ่ะคุณอยากจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพี่เบียร์ถ้าเป็นพี่เบียร์ก็ต้องเลือกย้ายมาเชลซีมากกว่านะครับถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะจ่ายหนักกว่าในช่วงนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วพี่เบียร์เคยโพสต์ไปแล้วนะครับ You can buy City but not history อ่าโอเคก็ประมาณนี้ในการอัปเดตข่าวสารเชลซีพูดคุยกันประจำวันกับรายการ Chelsea Everyday พี่เบียร์จะมาดูคอมเมนต์นิดนึงทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ก่อนที่จะร่ำลากันไปในคืนนี้นะครับวันนี้พี่เบียร์ติดภารกิจ ยาวๆแล้วก็ยาวไปถึงเสาร์อาทิตย์เลยเพราะฉะนั้นเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคืนวันจันทร์นะครับสำหรับรายการ Chelsea Everyday นะครับก็ ทาง Facebook นะทักทายเพิ่มเติมคุณปริญญาขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะคุณโอทุคุงบอกว่าอยากได้กองกลางแบบเชสฟาเบรกาสอ่าพูดถึงเชสฟาเบรกาสเนี่ยก็ได้พูดถึง จอห์นเทอร์รี่ล่าสุดนะที่พี่ยังไม่ได้โพสต์เลยเนี่ยเขาบอกว่า จอห์นเทอร์รี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าอินกับความเป็นแฟนบอลเชลซีมากๆแล้วก็ นะฮะ อะไรอ่ะก็ได้พูดในแมตช์สุดท้ายบอกว่าเราจะไม่ยอมให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ได้ดีเด่นแซงหน้าก้าวหน้ากว่าเชลซีได้เป็นอันขาดนะครับแล้วก็การที่หยุดสเปอร์ให้ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยอารมณ์มันก็เหมือนกับ เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเองนั่นเองนะครับคุณสิริอาจบอกว่าสวัสดีครับปีหน้าขอสักแชมป์ ขอแชมป์สักแชมป์อ่ะ น้องสิริอาจบอกว่าขอสักแชมป์พี่ให้สามแชมป์ให้สามแชมป์เลยนะครับนั่นก็คือยูฟ่าซูเปอร์คัพฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพแล้วก็แถมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกคัพหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราไปลุ้นพรีเมียร์ลีกกันว่าจะได้เพิ่มอีกสักถ้วยไหมแต่ปีหน้ารับรองเรามีหกแชมป์ให้ให้ให้ลุ้นนะครับในปีหน้าในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย จากหกแชมป์พี่เบียร์มั่นใจว่าเราจะมีอย่างน้อยสามแต่ขอสักสี่แล้วกันนะจัดพรีเมียร์ลีกทวงบัลลังก์เราคืนมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับโอเคทาง Facebook ว่าอย่างไรกันบ้าง พี่โกมินสวัสดีครับบอกว่าเชลซีอย่างน้อยทุ่มกองหน้า top ๆสักคนก็พอนะครับตำแหน่งอื่นเนี่ยยังมีเหลือถ้าไม่ขายออกไปนะครับ ส่วนน้องอูฟุ ฟ่วยฟ่วยนะครับหรือว่าน้องอักเว่นั่นเองก็สวัสดีที่เข้ามาทักทายด้วยนะครับส่วนน้องจักรพันธ์บอกว่าไม่อยากให้ซื้อใครเลยครับอยากให้ซื้อฮาแลนด์คนเดียวพออ่าก่อนจะ ล่ำลากันไปในค่ำคืนนี้นะครับพี่เบียร์ก็ มี ทายผลยูโรยูโรเพลินๆนะจากน้องจักรพันธ์นะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะฮะได้รับชมในความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับสามารถแชร์กันเข้ามาได้นะสามารถส่งเข้ามาได้ใครมีอะไรที่อยากแชร์กับเพื่อนๆอยากให้พี่เบียร์ประชาสัมพันธ์อะไรส่งข้อความนะมาได้ทั้ง inbox แล้วก็ทั้ง Facebook ส่วนตัวเลยนะครับไปดูนิดนึงจากน้องจักรพันธ์นะที่ส่งมาให้พี่เบียร์นั่นก็คือทำนายผลยูโรขำๆนะครับว่า รอบชิงชนะเลิศในปีนี้หลังจากที่ดูทั้งสองสายสองฝั่งแล้วนะครับน้อง จักรพันธ์อ่าบอกว่าคู่ชิงยูโรปีนี้น่าจะเป็นฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นั่นเองนะครับอ่ะก็เรามาลุ้นกันว่าทั้งอังกฤษกับเยอรมันที่เจอกันในรอบต่อไปเนี่ยจะได้เข้าชิงชนะเลิศไหมนะครับเพราะว่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยปีนี้เนี่ยชิงกันที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษเลยนะครับทางฝั่งอังกฤษนะโห รอบต่อไปนี้ก็ได้เล่นในเวมบลีย์นะครับแล้วก็รอบชิงก็ได้เล่นในเวมบลีย์เพราะนั้นอยากที่จะเข้าชิงมากๆนะครับแต่พี่เบียร์ก็ยังมองว่าโห อังกฤษเนี่ยยังไม่ ยังไม่เข้าขากันดีพอเอางี้ดีกว่านะครับเพียงแต่ว่า อยู่ในฝั่งฝั่งที่มันค่อนข้างเบาหน่อยนะครับแต่ถ้าดู นู่นนี่นั่นแล้วถ้าเป็นพี่เบียร์เดี๋ยวพี่เบียร์จะเขียนมาทำมั่งนะครับในวันหลังละกันว่าพี่เบียร์ทายว่าใครจะเป็นคู่ชิงในยูโร สองพันยี่สิบละกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณนะขอบคุณน้องจักรพันธ์ที่ส่งเข้ามาขอบคุณทุกคนนะฮะทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาให้กำลังใจทักทายแล้วก็พูดคุยกันในรายการ Chelsea Everyday นะครับสำหรับวันนี้พี่เบียร์ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับพี่ BEER CFC และรายการ Chelsea Everyday ได้ใหม่ในคืนวันจันทร์นะครับเวลาสองทุ่มนะครับประมาณนั้นนะวันจันทร์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนอนหลับฝันดีบ๊ายบายนะครับไปแล้ว